ไปนพรัตน์วันแรกหมอก็แจ้งเปอร์เซ็นต์ในการที่น้องจะรอดก็คือ0แล้วเนื่องจากม่านตาไม่ตอบสนองอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแจ้งเปอร์เซ็นต์ในการรักษา0แล้วแต่เราก็คิดว่ามันน่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับน้องก็ขอให้หมอช่วยก่อนอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้กับใครความสูญเสีย มันยิ่งใหญ่มากค่ะไม่อยากให้เกิดกับใครอีกอยากให้เป็นเคสตัวอย่างและจะได้ไม่เกิดเหตุแบบอย่างนี้เกิดขึ้นอีกกับใคร
ขอเรียกร้องไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับสน.หนองจอกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับกองบัญชาการตำรวจนครบาลและผู้ที่เกี่ยวข้องในกระบวนการยุติธรรมทุกหน่วยงานนะครับให้เร่งทำความจริงให้ปรากฏยิ่งล่าช้าไปเท่าไหร่มันยิ่งซ้ำเติมนะครับเพราะเขาคือคนที่สูญเสีย
มูลนิธิเด็กเยาวชนและครอบครัวพร้อมด้วยนางสาวพัชรายิ่งยงสรรคุณแม่ของเด็กชายกุลพิธาทองพูนอายุ1ปี11เดือนที่เสียชีวิตในสถานรับเลี้ยงเด็กเอกชนเดินทางมายื่นหนังสือถึงนางจตุพรโรจนพานิชอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนเพื่อขอความเป็นธรรมกรณีน้องกุลและครอบครัวผ่านทางนางสาวสุนีศรีสง่าตระกูลเลิศรองอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนณกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยนายชูวิทย์จันทรสเลขาธิการมูลนิธิเด็กเยาวชนและครอบครัวได้กล่าวว่าการที่ครอบครัวหนึ่งต้องสูญเสียแก้วตาดวงใจในสถานรับเลี้ยงเด็กเป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้นและเมื่อเกิดขึ้นแล้วยังไม่สามารถตรวจสอบได้เพียงแต่อ้างว่ากล้องวงจรปิดเสียแถมยังมีข่าวว่าครอบครัวรับเงินเยียวยาไปแล้วทั้งๆที่ไม่เป็นความจริงทำให้เกิดข้อสงสัยในสาเหตุการเสียชีวิตซึ่งมาถึงขณะนี้ครอบครัวก็ยังไม่ได้รับความเป็นธรรมแต่อย่างใดปัจจุบันทางด้านของคุณแม่น้องกุลอยู่ในภาวะป่วยซึมเศร้าและต้องเข้ารับการรักษาจากจิตแพทย์ส่วนผู้เป็นพ่อยังอยู่ในภาวะเศร้าเสียใจบอบช้ำทางจิตใจอย่างรุนแรงมีผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของทั้งสองอย่างมากดังนั้นทางมูลนิธิเด็กได้มีการหารือร่วมกับครอบครัวผู้เสียหายจึงเดินทางมายื่นหนังสือที่กรมกิจการเด็กและเยาวชนเพื่อแสดงจุดยืนและมีข้อเสนอดังนี้คือขอให้เปิดเผยข้อมูลว่าสถานรับเลี้ยงเด็กแห่งนี้มีใบอนุญาตถูกต้องครบถ้วนหรือไม่มีการตรวจสอบความพร้อมของสถานรับเลี้ยงเด็กแห่งนี้หรือไม่ ขอเรียกร้องให้กรมกิจการเด็กมีข้อกำหนดให้สถานรับเลี้ยงเด็กเอกชนติดตั้งกล้องวงจรปิดที่สามารถใช้งานได้ตลอด 24 ชั่วโมงขอให้กรมซึ่งดูแลสถานรับเลี้ยงเด็กเอกชนทั่วประเทศถอดบทเรียนจากกรณีนี้รวมถึงเหตุการณ์อื่นที่เกิดขึ้นก่อนหน้าเพื่อนำไปสู่การปรับปรุงแก้ไขขอเรียกร้องไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้ที่เกี่ยวข้องในกระบวนการยุติธรรมในคดีนี้ให้เร่งทำความจริงให้ปรากฏเพื่ออำนวยความยุติธรรมให้กับครอบครัวผู้สูญเสียโดยเร็ว
ดังนั้นผมขออนุญาตนำเรียน 3-4 ข้อนะครับท่านรองครับข้อที่1ครับเราขอให้เปิดเผยข้อมูลว่าสถานรับเลี้ยงเด็กแห่งนี้นะมีใบอนุญาตถูกต้องครบถ้วนหรือไม่หรือมีปัญหาตามขั้นตอนตรงไหนนะครับมีการตรวจสอบความพร้อมของสถานรับเลี้ยงเด็กแห่งนี้หรือไม่ และกรมมีมาตรการกับสถานประกอบการแห่งนี้อย่างไรอันนี้ข้อที่1ข้อที่2ครับขอเรียกร้องให้กรมมีข้อกำหนดให้สถานรับเลี้ยงเด็กเอกชนติดกล้องวงจรปิดที่ใช้งานได้ตลอด 24 ชั่วโมงต้องกำหนดบทลงโทษสำหรับผู้ที่ฝ่าฝืนนะครับป้องกันการอ้างเหตุผลว่ากล้องวงจรปิดเสียข้อที่3ครับขอให้กรมซึ่งดูแลสถานรับเลี้ยงเด็กเอกชนทั่วประเทศถอดบทเรียนจากกรณีนี้นะครับข้อสุดท้ายครับขอเรียกร้องไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับสน.หนองจอกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับกองบัญชาการตำรวจนครบาลและผู้ที่เกี่ยวข้องในกระบวนการยุติธรรมทุกหน่วยงานนะครับให้เร่งทำความจริงให้ปรากฏเหมือนที่เขาบอกแล้วครับยิ่งล่าช้าไปเท่าไหร่มันยิ่งซ้ำเติมนะครับเพราะเขาคือคนที่สูญเสีย
ส่วนทางด้านนางสาวพัชราได้กล่าวว่าเมื่อวันที่ 18 มกราคมที่ผ่านมาน้องกุลอยู่ในการดูแลของเนอร์เซอรี่ตามที่ตนได้ว่าจ้างให้เป็นผู้ดูแลของน้องกุลจากนั้นในช่วงบ่ายได้รับแจ้งจากครูพี่เลี้ยงว่าน้องไม่หายใจอยู่ระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาลเวชการุณรัตน์มีการปั๊มหัวใจจนน้องกลับมามีชีพจรอีกครั้งก่อนที่จะส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลนพรัตน์และเสียชีวิตในวันที่ 13 มกราคมที่ผ่านมาซึ่งตนเองยังคาใจกรณีที่เนอร์เซอรี่บอกว่ากล้องวงจรปิดเสียทำให้ไม่มีภาพในวันเกิดเหตุจุดนี้ถือว่าผิดปกติหลังจากนั้นก็มีข่าวออกมาว่าครอบครัวของตนรับเงินเยียวยาแล้วซึ่งไม่เป็นความจริงเพราะตั้งแต่เกิดเหตุไม่เคยมีคนของเนอร์เซอรี่มาร่วมงานเลยมีเพียงพวงหรีดที่ส่งมาร่วมงานศพวันสุดท้ายเท่านั้นทางครอบครัวได้หารือกันแล้วว่าจะต่อสู้ให้ถึงที่สุดเพื่อให้เป็นบรรทัดฐานทางสังคมไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวอื่นอีก